สวัสดีค่ะ วันนี้หนูปิ่นจะมาทำไอศครีมน้ำแดงนะคะ วัตถุดิบเราจะมีนมสด นมข้น น้ำแดง แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ ส่วนอุปกรณ์เราจะมี กล่องแม่พิมพ์ภาชนะแล้วก็ช้อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้เราจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ ใช้นมโรงเรียนทำนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นมข้นกันนมข้นกันนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ และเราก็จะมาใส่ น้ำแดงกันค่ะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ
Okay.
แล้วก็จะได้สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ แม่พิมพ์กันเลยค่ะ ใส่ถึงตรงนี้นะคะ ตรงขอบในนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะ ถอดออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราจะปิดฝากันค่ะ หนูปิ่นพูดผิดนะคะ ตามจริงมันเป็นไอศครีมนมเย็นนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะใส่อันต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดฝากันนะคะ ค่ะ วิธีการทำไอศครีมนมเย็นเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูกันว่าไอศครีมนมเย็นมันจะน่ารับประทานแค่ไหน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตามสัญญานะคะ วันนี้หนูปิ่นจะมาดูกันนะคะว่าไอศครีมนมเย็นของเราจะหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหน งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ รูปร่างสวย ดูซิว่ารสชาติมันจะ อร่อยไหมนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มีความหวานพอดีนะคะ วันนี้อากาศร้อนไอศกรีมละลายเร็วมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ฟินค่ะ ฝีมือใช้ได้นะเนี่ย อ้อเย็น หนูปิ่นว่าหนูปิ่นจะกินหมดนี่นะคะ แต่ว่า คนที่บ้านก็มีนะคะหนูปิ่นเลยเหลือไว้ให้คนที่บ้านบ้างค่ะ
I love you.
อร่อยเหาะเลยค่ะ หยุดไม่อยู่ กินได้ไม่รู้จักอิ่มเลยค่ะ
Oh no!
ไอศกรีมโรงเรียนทำง่ายง่าย น้องๆก็ทำได้นะคะ <laughs> อากาศร้อนๆอย่างนี้ กินไอติมสดชื่น ค่ะ วันนี้หนูปิ่นก็ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับไอศครีมนมเย็น สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย